พบกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะในเบรกของเราเบรกสุดท้ายแต่ว่ายังยาวๆอยู่นะคะเพราะ
ยาวตลอดแน่นอน
ข่าวเรายังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
จริงๆวันหลังต้องเพิ่มเป็นชั่วโมงครึ่งแล้วล่ะเพราะว่าเวลาเราไม่ค่อยพอ
นะ เออนะ
นะคะแล้วก็วันหลังถ้าสมมติว่าพี่จิ๋มไม่อยู่เนี่ยนะคะน้องไผ่ก็จะมาอยู่กับบอลลี่เขา
ครับผม เฮ้ยจะดีเหรอครับ
เขาเหมาะสมกันมาก
ผมว่าไม่ค่อยจะเหมาะเดี๋ยวจะชวนกันไปเตะบอลไปอะไรอย่างงี้มากกว่า
เหมาะกันมาก หมีแพนด้ากับหมีขั้วโลกเหนืออยู่ด้วยกันเหมาะกันมากจริงเลย
เห็นบอลลี่เลยอยากจะเตะเลยบอลลี่บอลลี่เป็นบอลเมื่อก่อนชื่อไอ้บอลครับผม
จริงเหรอ ก็น่าสงสาร บอลลี่น่าสงสารมากเลยจริงๆเนี่ยเขาเจอชอบผู้ชายคนไหนผู้ชายคนไหนก็แบบไม่สนใจเขาอะ
<laughs> ทำไมฮะ อืมก็สมควร
เพราะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรครับ
ไม่มีตังค์ไง
อ๋อมาจบตรงนี้ก็ให้เขามีให้เขาเลี้ยงเราสิ
อืม ถูกต้อง ก็นั่นไง
เออไม่เหมือนไม่เหมือนพี่จิ๋ม
ผู้ชาย ผู้ชายเร็วๆอย่างมึงอะน่าตาย นะคะไข่
แหมเจ็บปวดตรงนี้นะฮะเออเบรกนี้นะครับมาดูข่าวดีกว่า
เริ่มเลยเริ่มเลยก่อนที่จะตายซะก่อน
เริ่มไป ยิ่งยิ่งพูดไปนี่ยิ่งแสบคอแสบ
เริ่ม
ครับผมโอเคนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวนี้เลยนะฮะสำหรับเบรกที่สองของเรากับสองคู่รักนะครับปั๊บโปเตโต้และการตูนนะครับสวีทหวานใช่เล่น
จ้ะ จ้ะเขาสวีทหวานกันยังไงจริงๆมันก็มีรูปออกมาแล้วว่าเขาสวีทหวานกันยังไง
อืม ไม่ต้องบอกว่าคำว่าสวีทหวานเนี่ยเพราะว่าช่วงก่อนๆเนี่ยไม่มีข่าวเลยพี่ปั๊บไม่มีข่าวคู่กับผู้หญิงคนไหนเลยแล้วก็ไม่มีรูปให้เราออกมาเห็น
มัน แอม แอม
แอม
ไม่ใช่แอมสวรักษ์นะ
ครับผม
แอมในผับ
ฮะ
นะคะแล้วก็มีน้องต้อ
ฮะ เอ
นะคะ
อ
จริงๆถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีข่าวเพราะว่าพวกนั้นไม่ดัง
ฮะ
แต่นักข่าวไปจับจ้องเพราะการ์ตูนเขาก็เออพอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้าง
อ๋อนี่นี่เป็นเพราะประเด็นนี้ด้วย
ค่ะถูกต้อง ใช่ถูกต้องแต่นี้ว่าถ้าทั้งคู่เลยไม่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 มีเอ่อชื่อเสียงอยู่ในวงการเนี่ยอย่างก็ถ้าผู้ชายไม่ใช่ไฮโซเงี้ยเขาก็ไม่จับข่าวนะ
ครับผม ฮะ ครับผม เขาบอกว่าเขาซุ่มดูใจกันมานานหลายปีด้วย
ไม่ได้ซุ่มอะค่ะ
ไม่ซุ่มเลยเปิดตลอดเขา
ไม่ซุ่มค่ะเขามีเออเขาแบบเขาเออเขาเขา
อ๋อเขาชมกันตลอด
ใช่แล้วแบบ
เอออะเขาแบบเจอกันอันนี้แปลว่าแบบปะกัน
อืมในธนบุรีนี่ก็มี
เออ เอ้ยธนบุรีนี่ก็มีเหรอฮะ
มีมี
มีมีใครฮะ
ไอ้ไผ่นี่แหละค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
ผมปะกับใครครับผม
เอาตะกี้เลย
ไอ้ยา
อ่า
ไอ้ยา
อย่าให้บอกนะ
บัลโอ้ย
ใช่ ตอนนี้ว่าสมมุติเวลาเขามีอะไรกับการ์ตูนเนี่ยสมมติว่าเป็นกุ๊กกิ๊กกันอะไรเงี้ยนะเขาสวีทหวานกันเนี่ยนะคะ
นี่ ครับผม มีอ๋อโอ้โห ตกใจ ครับ
สวีทหวานกันมันไม่ใช่เรื่องแปลก
ฮะ
ตอนนี้ออกสวีทหวาน
ครับ
อีกสักปีนึงหรือไม่กี่เดือน
ฮะ
ก็เขาก็จะมาออกข่าวทีนึงเลิกกัน
เออ อ๋อ
มันเป็นธรรมดา
เป็นธรรมดาของวงการเลย
เวลาของหวานน้ำตาลหมดก็เลิกกัน
เอ้ย
ธรรมดาเลย
แต่ว่าเพิ่นว่าเพราะว่าเวลามีแฟนกันในวงการเนี่ยเราแบบต่างคนต่างแยกกันทำงานบางคนเนี่ยไม่มีเวลาเจอกันบางคนอ่ะไปพบเจอกับคนอื่นอย่างนี้มันก็มีส่วนทำให้เลิกลากันเร็วป่ะหรือว่า
แต่จริงๆถามว่าไม่มีเวลาเจอกันเลยจริงไหม ไม่จริงนะ
ไม่จริงใช่ไหม
หลังกองถ่ายเห็นหมด
อื
อืมก็เจอกันตลอดแหละ
ม เอ้ย
ยังมาบอกไม่เจอกันไม่จริงนะ
อ่า สปาร์กือเฮ้ยเลยครับผมตรงนี้นะฮะก็ถือว่าแบบเป็นคู่รักคู่หนึ่งที่น่าจับตามองเพราะพี่ปั๊บก็เป็นคนมีชื่อเสียง
ถูกต้อง จ้ะ จับเถอะ จับเถอะ
นะฮะจับเถอะ
นะคะจับเถอะ
จับไหม
จับเถอะจับตามอง
ครับผมโอ้
จับตามองเลยนะคะ
โอ้โหจับตาไม่ได้เลยตรงนี้
ตบเลยค่ะ
โอ้โหโหดร้ายเหลือเกินนะครับมาที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับกับปอยสุดหวิวนะครับเปลือยอกแนบชิดจางเจียหุยนี่
ตบเลย จริงๆแล้วมันเป็นแค่ในหนังเท่านั้น
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เปลือยอกด้วย
ไม่เปลือยอกด้วย
มันไม่เปลือยอกแค่ใส่เกาะอกเล็กๆแล้วตอนนี้ว่าในบทเนี่ยอาจจะมีเสื้อหลุดขึ้นมานิดนึงแค่นั้นเองเขาก็จับประเด็นออกมา
อืมแต่โพส แต่โปสเตอร์นี่แบบถ่ายแบบกอดกันอย่างนี้เลยฮะ
เดี๋ยววันไหนจะเอามาให้ดูนะคะพี่จิ๋มถ่ายลงหนังสืออ่าวนิดา
เออฮะ ครับ
ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ออกมานอนเลื้อยเป็นนางเงือกอยู่ในหนังสือเนี่ยมีแค่เฟอร์เท่านั้นที่คุมร่างฉัน
อ๋อหมายถึงว่าเราทำได้หมดเลย
ไม่ได้ทำเครื่องพัง
เอ้ยเฮ้ย
ค่ะ
เครื่องใครพังฮะ
เครื่องคอมพิวเตอร์พังไปสิบหกเครื่องกว่าจะถ่ายนั้นออกมาได้ก็จริงๆแล้วมันเป็นการ
อ๋อ
retouch เพื่อจะต้องให้เราออกมาให้ดูผสมน้ำสมเนื้อแต่จริงๆแล้วผู้ชายกอดกับผู้ชายมันไม่เป็นไรเลยนะ
อ่า
มันไม่เป็นไรนะน้องปอยอันนี้พูดถึงโครโมโซมน้องปอยโครโมโซมพี่ก็เหมือนกันโครโมโซมยังไงก็คือผู้ชาย
แต่ ครับผม อ่า อ่าฮะ
แต่เวลากอดกับผู้ชายขึ้นมาเนี่ยได้ลมนะ
ครับ เฮ้ย
ได้ลมนะ
ได้ลมด้วยโอ้
จริงๆผู้ชายมีไม่มีแต่กูมีแน่นอน
เอ้ย แต่ก็ถือถือว่าแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่า
แน่นอนเลย
go inter แล้ว
ไหนดูสิดูรูป
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
รูปถึงดิ
อืมโอ้โห
โอ้ตาย
อืมครับผมเดี๋ยวก่อน
หนังสืออะไรหนังสือ
รูปอยู่นี่ครับพี่จิ๋ม
หนังสืออะไร
อืมแล้วหายใจอ๋อ
เจ็ดหนังสือเจ็ด
แล้วเจ๊
เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเอ๊ะทำไมดูตรงนี้รู้สึกเป็นหน่วงตรงแถวนี้
จริงไหม
ครับผม
แข็งไหมอ่ะ
อืมก็ก็ก็มีนิดนึง
นะ
สลับกันไปนะครับก็นี่นะครับภาพก็
ให้มันรู้ให้มันรู้ไป
ออกมาดูว่าแบบก้ำกึ่งว่าเฮ้ยถอดทั้งตัวหรือเปล่า
ไม่หรอกจริงๆก็เป็นแค่การโฆษณาโปรโมทหนัง
นะครับแต่ที่ที่สำคัญเนี่ยดังไปไกลแล้วนะฮะถึงนี่เลยไต้หวัน
แค่นั้นเอง ดัง แต่จริงๆพี่จิ๋มเล่นหนังเรื่องเคียวเนี่ย
ฮ่องกง
C U R E เนี่ยก็ไม่ค่อยได้โปรโมทเพราะฉันไม่ได้ดังเหมือนปอยไง
อ๋อ
ฉันเล่นมาก่อนปอยด้วยนะคะน้องปอยก็รู้นะคะ
แต่เป็นหนังที่ของต่างประเทศเหมือนกัน
ของต่างประเทศเหมือนกันใช่
อืมนะครับประเทศอะไรฮะประเทศอะไร
เป็นหนังใต้ดิน
เป็นหนัง
หนัง
<laughs> ไม่ใช่ไต้หวันไม่ใช่ฮ่องกง
หนังฮ่องกงแต่เป็นหนังใต้ดิน
อ๋อหนังฮ่องกง อ๋อ
ฉายบนบก
แต่บนบกก็คือมีแผ่น
ให้ ให้คนที่มีสตังค์ดูอ๋อจริงๆเขาไม่มีสตังค์ก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
อ๋อ เฮ้ยนะครับมันต่างกับหนังคนจนไหมฮะ
ไม่ไม่ต่างเพราะหนังคนเจจะเป็นหนังกลางแปลงแก้ผ้าก็ดูได้
หนังคนจน อ๋อ <laughs> หนังคนจนที่
แต่เนื้อหนังคนดี
costume ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแบบได้หาเสื้อผ้าใส่ให้อะไรเงี้ย
อย่างเธอเป็นต้น
แล้วก็
เนี่ยฉันเห็นวางขายสี่ตัวร้อยอยู่เนี่ยเสื้อเนี่ย
<laughs> นี่เสื้อผมแบรนด์นะฮะนี่แบรนด์นะนี่นี่กางเกงนอกนะฮะ
เอ่อแบรนด์เกาะกงเกาะกงโรงเกลือ
อ่านี่กางเกงในครับผม อ๋อ
เกาะกงโรงเกลือ
<laughs> กล่องกงลงเกลืออืมนะฮะมีเสื้อแบรนด์กางเกงนอกกางเกงในมีครบครับผมตรงนี้อ่ะนะครับไปที่ข่าวต่อไปดีกว่า
อืม หมั่นไส้มึงมาก
หมั่นไส้อะไรผมครับผม
หมั่นไส้มาก
นี่เลยนะครับนี่เลยข่าวยอดลูกกตัญญูตุ๊กกี้จัดหนักบ้านรถเพื่อพ่อแม่
อ๋อนึกว่ายอดลูกกตัญญูชวนป่วยปีแปดกอไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ชวนใครเป่าปีแปดโมงไม่ไม่มีไม่มีไม่มีครับผมอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นแบบพี่ตุ๊กกี้อ่ะก็คือทำงานมาได้สักระยะนึงแล้วถือว่าเป็นตลกร้อยล้านเลยนะ
อ๋อ ไม่มีนะคะอืม อืม อืม ตุ๊กกี้นี่นั่งอยู่ขวดซีอิ๊วป่ะ
ไม่
ลูกกตัญญูถือขวดซีอิ๊วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนี่พี่จิ๋มนะครับ
อันนั้นรู้ไหมว่า ลูกลูกกตัญญูว่าไงรู้ไหม
เออ พูดเดียวพูดเดียว
ไม่เอาพูดไม่ได้อ่ะ
หลังไมค์มีไออุ่นเสมอนะครับต้องบอกว่าถือว่าทำงานมานะครับแล้วก็มีเงินแล้วก็ซื้อรถซื้อบ้านให้พ่อแม่นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
เออ เขาเขาจริงๆเอ่อถ้าใครรู้ชีวิตของตุ๊กกี้จริงๆนะ
ครับ
เขากตัญญูมาตั้งแต่ตอนเขาเป็นคอสตูมแล้วนะ
อ๋อกตัญญูมาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้ว
เออตั้งแต่ คือก่อนเข้าวงการเขาก็อยู่ในพวกแผนกเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรต่างๆเงี้ยแล้วเขาก็มีความใฝ่ฝันแต่ตุ๊กกี้เนี่ยเขาเข้ามาในวงการได้เพราะหน้าตาเขาขี้เหร่
ครับ ครับ อ่าฮะ อ๋อ
แล้วมีน้องอีกคนหนึ่งใครอะที่ที่ปากยิ่งกว่าติ๊กชิโร่ชื่ออะไรนะ
ครับ อ่า
จำไม่ได้ละเออนั่นนะก็เข้ามาด้วยเหมือนกันแล้วก็มีอีเหียนอีกคนหนึ่ง
อ่าฮะ อ๋ออ๋อเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ที่ชื่อ ไม่ไม่เห็ดเผาะน้ำตาชิดกัน
อ๋อดาจิตกัน
อันนี้อีเหียนที่ว่าเป็นเอ่อ ตัวเล็กๆอะที่เล่นเรื่องอีเหียนอะอีหินหรืออะไรอะ
หนูหินอะไร
อีเออนุหินอีเหียนว่ะ
ชื่อแคทน้องแคทหรือเปล่าที่ที่ที่
เออ ชื่อสุดารัตน์
อืมอ่า
เออจำได้เพราะชื่อเขาสวยมาก
แล้วก็มีคนหนึ่งที่กำลังดังที่ไข่ตุ้มไข่ตุ้มของลำยองคนนั้นก็แบบก็ก็หน้าตาเขามีเอกลักษณ์
เออไข่ตุ้มอ่าใช่ ส่วนมากเขาจะขี้เหร่แล้วเขาได้เข้าวงการเข้าใจไหม
<laughs> ก็นี่ไงขายหน้าขายตาเออไม่ใช่หมายถึงว่าขายตาขายหน้าอย่างเดียวนะครับเออ
เคยโดนกระเทยเตะไหม ไม่เคยนะ
ไม่เคยไม่เคยนะครับพี่ตุ๊กกี้บอกว่านะครับทุ่มงบประมาณนะครับซื้อทำบ้านเนี่ยนะครับกว่าสองร้อยตารางวาด้วยงบประมาณสร้างกว่าสองล้านหกแสนบาทเลยทีเดียว
อันนี้บ้านนอก
อันนี้ที่อุดรที่อุดรที่อุดร
อันนี้ต่างจังหวัดอ่าใช่คือถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยสร้างบ้านในกรุงเทพเนี่ยไม่ได้หรอกนะอย่างน้อยต้องมีสิบล้านขึ้นไป
ครับ อ่าฮะ นี่คือสองสองล้านหกเนี่ยที่อุดรนี่ถือว่าเป็นแบบใหญ่นะมโหฬารเลยนะ
มโหฬารเลยนะ ข้างล่างไม่มีอะไรมีแต่ข้างบน
เออเออไม่
แล้วก็เอาบันไดลิงปูให้พ่อให้พ่อให้แม่ปีนขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่เหรอคะ
นี่นี่พี่จิ๋มกะจะสร้างแบบนี้ใช่ไหมครับเวลาอยู่
อย่างเธอฉันสร้างให้แล้วนะ หน้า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 ออฟฟิศเนี่ย
เอา
ศาลพระภูมิไง
อ๋อเออนี่ก็ก็ชุดก็ได้นะฮะ
เข้าไปอยู่เลย สวยมากหลังคาสีทอง
นะครับผม
สาธุให้มันเป็นจริง
ไม่ ไม่เอานะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่านะครับเป็นเป็นคนที่
เขารักพ่อรักแม่เขามากรักครอบครัวเขามากด้วยเพราะทั้งครอบครัวไม่ได้ทำอะไรเลยตุ๊กกี้คนเดียว
ใช่แต่ ตุ๊กอ๋อพี่ตุ๊กกี้คนเดียวเลยนะครับแล้วก็มีรถนะครับถอยให้ใหม่เป็นป้ายแดงเลยนะครับให้ให้พ่อแม่ได้ขับกัน
จริงๆอืม ถอยป้ายแดงแล้ว ให้พ่อแม่ผ่อนเอง
นะครับเอ้ยเฮ้ยผ่อนให้ครับผ่อนให้อันนี้นี่คือลูกกตัญญูนะครับอันนี้นี่ถ้าไม่ผ่อนให้นี่เริ่มไม่กตัญญูแล้วนะ
ผ่อนให้นะ จ้ะ ก็เริ่มเริ่มพ่อแม่เริ่มเกลียดแล้ว
พ่อแม่เริ่มเกลียดแล้วแต่ว่าในเมื่อ
นะเหมือนเหมือนจาพนมไง เหมือนจาเหมือนเหมือนเหมือนพี่จาโทนี่จา
<laughs> เหมือนพี่จาตอนนี้ก็
ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวจริงๆนะความรักทุกความรักเลยทุกคู่เลยเนี่ยปัญหาถ้าไม่มีเงินปัญหาเกิด
ครับ ฮะ อื
อันนี้เรื่องจริงๆเลยจำใส่กะโหลกไว้นะคะอ่าถ้าสมมติจะคบกับผู้หญิงเราต้องให้บ้างไม่ใช่เอาก็อย่างเดียว
ม โอ้โห อ่าอ่า
นะคะ
อ๋อเอาอะไรฮะ
เอาเงินน่ะ
โอเค
จ้ะ
แล้วเอาอย่างอื่นนะฮะ
ได้
หมายถึงว่าเอาใจ
ให้ตลอด
ให้ตลอดด้วย
ฉันก็ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ
ครับผมตรงนี้เออแต่ว่าก็ในเมื่อเป็นคนดังแล้วก็เขามีข่าวทางด้านแบบเออดังแล้วหยิ่งอะไรมาก่อนดังนั้นเนี่ยคือตอนเนี้ย
มันไม่มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวใครจะบ้าแบบ เดินกับใครก็ยิ้มไปหมดล่ะ เออไม่ได้ออกมาจากศรีธัญญานี่เจอใครก็ยิ้มยิ้มยิ้มไม่รู้จักจะให้ยิ้มเหรอ
เออ อืม นี่ก็เป็นไปได้พอพอมีข่าวจากจุดนั้นมาเนี่ยตอนเนี้ยแค่แบบว่าเป็นลูกกตัญญูเนี่ยสร้างบ้านเชื่อเสร็จก็หาว่าแบบสร้างกระแสหรือเปล่า
บ้า ไม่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 
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่ได้ออกข่าวนี่
ก็ไม่ได้ออกข่าว
อ่านี่เป็นตุ๊กกี้ไง
ก็ไม่มีอะไรไม่มีใครด่า
ใช่ อืมอย่างเธอที่บอกว่าจะทุ่มเงินหมื่นหนึ่งซื้อใครมาอะไรตะกี้เนี่ย
เออนะ ครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวผมหัวกับนี่ที่คนถ่ายนี่
ไม่เห็นออกข่าวเลย เขาจะให้เธอหัวหรือ
พี่ชาย เฮ้ยรวมกันรวมกัน
คนคนเอาเขาจะให้รวมหรือ
เฮ้ยรวมรวม
ฮะ
รวม
มึงหล่อขนาดนั้นเฉลยไผ่ อืมโอ้แต่อย่างว่าแหละไผ่ไผ่แบบ
<laughs> จัดไป ครับผม
ออกแหละเออมันก็ได้
เฮ้ย อะไรอะไรแล้วอะไรนะฮะอะไรนะฮะ
อะไรนะ แบบผ่านแล้วเสร็จอ่ะ
อ๋อ
ผ่านแล้วฟินอ่ะ เออ
เฮ้ย
ผ่านแล้วฟินอ่ะ
ใช่เหรอฮะ
จะเถียง
ผมนี่
จะเถียง
พี่กึบๆเลยนะ
ไม่ชมใครอยากรู้ไหม
ครับผม เฮ้ย
บอกนะ
อันนี้แค่แค่ปลาย
อย่าเถียงนะ ขอบอกนะ
แค่ปลายโอเคจัดไปนะครับมาอีกที่หนึ่งข่าวครับข่าวนี้แบบโอ้ฟังแล้ว hurt ผมอยากให้น้องเขามาซบตรงนี้ผมเลย
ใคร
นะฮะน้องแก้วเฟยฟางแก้ว
เคยฟังแก้วอย่าให้อย่าให้แก้วมาซบ
มาซบตรงนี้เลย
เอาแก้วตบหน้าก่อนไหม
โอ้โห
เอาไหม
เดี๋ยวมันจะบาดหน้า
แก้วเหล้าอ่ะ
โอ้โหนะครับเขาบอกว่าเลิกก็เลิกแล้วแก้วเนี่ยถึงขั้นปล่อยโฮเลยนะครับสำหรับพี่ป้องณวัฒน์ไร้การติดต่อกว่าหนึ่งเดือน
แก้วเหล้าอ่ะ มีแต่คนเคยพูดตั้งแต่แรกแล้ว ว่าแก้วกับป้องเนี่ยไม่น่าจะไปกันได้เลยเพราะจริงๆเออเพราะจริง
เพราะว่าคนละขั้วกันเลย
ๆ ป้องเนี่ยนะคะเขาเป็นสุภาพบุรุษไทยแบบไม่ใช่ไฮโซอะเหมือนกับแท็กวรันยูเหมือนกับเคนภูมิภูมิเหมือนกับใครที่แบบว่า
ครับ ฮะ เออ
มันอยู่ในไอดอลของเอ่อสาวทั้งสาวประเภทสองเก้งกวางบางชะนีสตรีประเภทสอง
พี่อ้ำอธิชาติอะไรอย่างนี้
เยอะมากไม่ไม่ไม่คนละคนคนคนละคนละสปีชีส์
อ๋อครับผม
คนละสปีชีส์
โอเค เดี๋ยวหลังไมค์มีไอผมเสมอตรงนี้
รู้ใช่ไหมแม่หลังมาจะพูดตรงนี้เลยไหม
ครับผมเฮ้ยไม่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 ครับผมไม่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 ต้อง
ไม่นะคะ โอเคก็พอบอกงานป้องเนี่ยกระเทยส่วนมากที่บอกว่าถ้าผู้ชายในฝันจะจะเลือกใครที่มายิงกันสามคนเนี่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อใครมากแต่มีป้องอยู่ด้วย
อ่ะ ครับผม
ทุกคนชี้ไปที่ป้องหมดเลย
อ่ะ เนาะถือว่าเป็นผู้ชายที่ลุก
ไปจมูกที่นำมาเลยจมูกจมูก
ดูดีไปหมด จมูกจมูกนำมาเลย
จมูกมโนได้เลย
ชี้หน้ามาเลย
มโนได้เลย
ครับผมว่า
อย่างเงี้ยเล็ก
ครับผม <laughs> อ่าฮะก็คือแบบนำมาเลย
แน่นอนเลย นำมาเลย
ตุงมาเลย
ถูกต้อง
ครับผมตรงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นผู้ชายในฝัน
นะคะแต่นี้ถ้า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 ฉันเป็นแก้วฉันก็ต้องร้องไห้อ่ะ
เนาะ
อืมฉันเสียดายไอติมวอลมาก
เสียดายเสียดาย หมายถึงว่าที่พี่ป้องเคยซื้อให้กินเมื่ออดีตที่ดีดดื่ม
ถูก
อดีตที่ดูดดื่ม
ถูกต้อง
อดีตที่เคยดีด
เขาดูดอ่ะ
ครับผมตรงนี้
จ้ะ ถูกต้องเลยจ้ะมันนะคะ
ฮะอืมนะ <laughs> ตรงนี้ก็ถือว่าแบบโอ้ยคบกันมาคุยกันมาเนี่ยกว่าสองปี
แต่จริงๆแล้วแก้วก็เป็นเด็กที่อยู่ในโอวาทของพ่อแม่นะเออ
อ่ะฮะ
เป็นเด็กรักเรียนด้วย
ต้องต้องบอกว่าลุคเมื่อก่อนเนี่ยที่เข้ามากามิกาเซ่มาเป็นนักร้องใหม่ๆเป็นทอมเลยนะทอมบอยเลยนะ
ห้าวห้าว เหมือนทอมเลยเออทอมเธอบอกเป็นผู้หญิงไม่ได้ล่ะ
อ๋อได้ได้
เพื่อนฉันน่ะเป็นทอมมาคบกับฉันน่ะมีผัวสี่คนแล้ว
เฮ้ย
แต่จริงๆสี่คนมีลูกสี่คนด้วยนะ
งั้นแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ย มีลูกโอ้โห
สี่ผัว
มีมี หนักหน่วงตรงนี้
จริง ตอนนี้ตอนนี้เป็นทอมแล้ว
ตอนนี้ไม่เป็นทอมแล้ว
ตอนนี้เป็นเป็นกะหรี่
โอ้ย แล้วอย่างพี่จิ๋มเมื่อก่อนก็เป็นผู้ชายมาก่อน
อะไรนะ
ครับผม
เกี่ยวอะไรวะเฮ้ย
เคย
เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
ย้ำจังเลยไอ้ไข่
ไม่ไม่เกี่ยวกันแต่อย่างใด
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะครับก็ถือว่าแบบแสดงความเสียใจกับน้องด้วยก็อยากให้น้องแบบ
พี่เป็นผู้หญิง เสียใจเขาทำไมแก้วอาจจะดีใจก็ได้แต่เขาอาจจะแบบเออแบบดราม่าร้องไห้แบบ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อะ
เขาเขาเศร้านะ
ไม่ไม่เศร้าเป็นพี่พี่ก็ไม่เศร้าชีวิตอิสระมากเลยสองปีพี่อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งสามปีเวลาเขาออกไปเขาบอกเธอขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกเขาพูดกับฉันอย่างนี้ฉันบอกรู้สึก
สองปีสองปี นี่ ไปเลยรับรองว่าไม่มีฉันเนี่ยเธอรวยครับผมตรงนี้
คุณรู้สึก เธอจะรู้สึกฉันจะบอกว่าคุณรู้สึกรู้สึกโล่งมากเลย
รู้สึก
รู้สึกโล่งมากที่ออกไปจากชีวิตฉันได้
อ๋อ นี่เพราะปกติเนี่ยเขาเลี้ยงเรา
นะ เราเลี้ยงเขา
ครับผมตรงนี้
ตลอดเวลา
บอกแล้วว่าเธอไปจากฉันเนี่ยเธอรวยครับผม
ฉันรวย
เออนะครับแล้วก็เขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาจากมือที่สามด้วย
อ่ะ ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีหรอกไม่มีแล้วเดี๋ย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 วแก้วกลับไปเล่นดนตรีไทยก็ได้
อืม เออได้ได้หมดนะครับยังไงก็อย่าให้น้องเศร้านานนะครับเดี๋ยวก็ได้เจอคนที่จริงใจแล้วก็รู้ใจเอง
เหมือนเดิม ได้หมด ไม่นานไม่นาน
ไม่นานไม่นาน
เหมือนพี่เนี่ยสี่วันก็ไปแล้ว
เออไป
นะคะก็เอาอย่างนี้หมดข่าวเรื่องดาราแล้วตอนนี้เรามาเข้าในช่วง
ครับผม นี่เลย
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยันยิงยาว
อ่าเรียบร้อยครับผม
เธอชนะใช่ไหม
ใช่
หอมแก้มฉัน
โอ้โหนี่ไงงั้นผมยอมแพ้ดีกว่าครับผม
เธอแพ้ฉันก็หอมเธออยู่ดี
อ๋อ
จะเอาอะไรเลือกอย่างหนึ่ง
เอาเอาเป็นว่า
ไม่เลือกเตะไม่เลือกเตะ
เตะผมเลยเข้านี่เลยครับผม
ตายแล้วก็ดูถูกฉันมากเลยอ่ะ
มานะครับวันนี้ยังยาวปักเป่ายิงฉุบวันนี้จะได้คุยกับใคร
เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนักร้องสาว
อุ้ยยา
คนนี้นะคะบอกได้เลยว่านักร้องคนนี้นะคะเป็นนักร้องที่ขวัญใจของเออเขาเรียกอะไรอ่ะ
ครับ นะฮะ
เออสาวลูกทุ่งตัวจริงอ่ะ
อู้
แล้วเขาก็มีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องเอออาจารย์เอ่อแต่งเพลงคนหนึ่งว่า
ครับ
คนเนี้ยเออนักร้องคนเนี้ยเป็นศิษย์รักของแกหรือเปล่า
อ่า
ทำไมแกจะต้องป้อนเพลงให้กับนักร้องคนนี้ตลอดเวลาทั้งที่คนอื่นขอเพลงเนี่ยยากเย็น
ได้เลย ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์กับเขาเลยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
เราต้องเคลียร์กับเขาเลย
เคลียร์
เอาเคลียร์ครับผมตรงนี้
อืม เดี๋ยวทีผู้หญิงจะเคลียร์ใช่
เอ้ย
นักร้องคนนี้ชื่อน้ำพึ่งพรพะเยา
น้ำผึ้งพรพระเยา
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็จะได้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักร้องที่เสียงลูกทุ่งจริงๆนะเขาเป็นเพื่อนคู่กันมากับเอกุสุมามณีการ
ได้เลย อ๋อ
น้องเอเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนพี่เหมือนกันแล้วก็สนิทกันนะคะเดี๋ยวเราจะโทรหาเขาเลยเอางี้ดีกว่าค่ะตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะ
นะฮะ จัดไป อืมครับผม
พี่จิ๋มจะต้องเคลียร์เลยนะ
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์กันเลย
จ้าตอนนี้ติดแล้วสวัสดีน้องน้ำผึ้ง
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรนะลองบอกสิคะ
ชื่อหนูเหรอคะ
ค่ะ
น้ำพึ่งพรพยาวค่ะ
น้ำพึ่งพรพะเยานะคะ
อือหือ
ข่าวสนองแฟนเพลงที่บ้านด้วยนะคะ
ค่ะเอาอย่างนี้
ครับ
อยู่หรือเปล่าคะพี่จิ๋ม
on air อยู่ค่ะเอาอย่างนี้นะคะน้ำพึ่งขาตอนนี้รูปขึ้นแล้วนะ
ครับ นะฮะ
รูปน้ำพึ่งขึ้นแล้วแล้วก็บอกเลยว่าเอ่อถ้าพี่จิ๋มจะโทรมาสัมภาษณ์เนี่ย
ครับผม ครับ
ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
โอ้โห ของพี่จิ๋มนี่ต้องเป็นเรื่องที่เขี่ยเขี่ยแน่นอน
ต้องเป็นเรื่องที่แบบว่าเออ
เราต้องเขี่ยกันหน่อยเคลียร์กันหน่อย
เราต้องให้มีเรื่องอ่ะนะคะไม่มีเรื่องเราไม่เราเราไม่พูด
เอ อ นะครับผมของพี่น้ำผึ้งนี่มีประเด็นอะไรครับตอนนี้
นะจ๊ะ มีประเด็นเลยอย่างนี้น้ำผึ้งนะมีคนก็สงสัยมาเลยว่า
ว่า
ทำไมอาจารย์จิตรกรบัวเนียมเนี่ย
ครับ
ถึงได้บอกว่าเป็นศิษย์โปรดนะบอกน้ำผึ้งพรพะเยาเป็นศิษย์โปรดของท่านเลยใครจะน้ำผึ้งพรพะเยาขอเพลงอะไรก็ได้หมดเลยอ่ะ
อืม ครับ
เคลียร์มา
อ่าฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
จ้ะ
ใช่หรือเปล่า
เคลียร์มา
ให้เคลียร์ใช่ไหมคะ
ครับผม
เคลียร์มาเลยค่ะว่าอาจารย์อาจารย์จิตรกรบัวเนียมเนี่ยรักอะไรในตัวน้ำผึ้งพรพะเยาเป็นศิษย์โปรดอย่างเช่นว่าอ่าแบบว่า
อืม
เคลียร์
ร้องเพลงเก่งหรือว่าร้องเพลงได้ถูกสไตล์จ้ะ
คือหนูเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีนอกเหนือจากนั้น
จ้ะ อืม
ครับ
คือแกชอบน้ำเสียงแล้วก็สอนอะไรเนี่ยเราง่ายนะคะ
จ้ะ
ขาจะเลื่อนอ้อนอะไรไปตรงไหน
อ่
จ้ะ
แกสอนอะไรได้เทรนง่ายที่สุดอะค่ะไม่เหมือนลูกศิษย์บางคนที่ว่าเอ่อสอนอย่างนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า ครับ
อันนี้ด่าพี่จิ๋มหรือเปล่าคะ
คือคือว่าพูดง่ายๆว่าเราก็ว่านอนสอนง่ายอะค่ะ
<laughs> อ๋
ว่า
นั่นก็เลยมอบเพลงเอกให้ร้อง
อ ครับผม
อ๋อ
เรื่องเสียง
ก็ถือว่า
ของ ของน้ำผึ้งนี่ว่านอนสอนง่าย
อืมแล้วของพี่จิ๋มนะฮะ
แต่ของพี่จิ๋มนี่ว่าสอนนอนง่าย
อ๋อ
นอนสอนว่าเอ้ยว่าง่ายสอนง่ายสิคะ
อ๋อว่าง่ายสอนง่าย
ของของพี่จิ๋มเนี่ยของพี่จิ๋มเนี่ยว่าสอนแล้วก็นอนง่าย
ว่าสอนนอนง่าย
ค่ะนะคะน้ำผึ้งจ๋าเอาอย่างนี้นะตกลงเคลียร์ไปแล้วว่าอาจารย์โปรดเพราะว่าน้ำผึ้งแต่นี่ขอบอก
ครับ
confirm ไว้ท่านผู้ชมค่ะน้องน้ำผึ้งเนี่ยนะคะร้องเพลงแบบว่าคือลูกทุ่งจริงๆเลยอะนะคะลูกทุ่งมากๆเลย
เป็นเด็กดี ครับ อือหือ ครับผม
อาจารย์จิตรกรบัวเนียมเพลงแกก็จะเป็นแบบเพลงเศร้าๆเพลงชีวิตตลอดเวลา
อ๋อแล้วได้น้ำเสียงของพี่พึ่งเนี่ยก็ถือว่าแบบเพราะเลย
ใช่ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักมึงไม่ได้
โอ้ย พี่จิ๋มนี่ร้องเพลงเพราะนะฮะ
เพราะอะไรถึงร้อง
แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย
อย่าร้อง
ครับผม
กูเตะ
อาจารย์ให้แน่นอนเลยค่ะเนี่ย
เห็นไหมล่ะจริง
โอ้โห
ไปได้เลย
ๆจริง
นะครับพี่พี่จิ๋มร้องเพลงต้องสู้ให้ฟังหน่อยเนี่ย
ๆร้องทำไมนะของเจ๊เจน
อันนี้สัมภาษณ์น้ำผึ้งพรพะเยานะคะ
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
เห็นไหมล่ะนี่ก็ไม่ได้ด่านะ
ครับ
มึงเจ็บไหม เออ
อันนี้เคลียร์แล้วนะคะว่าน้ำผึ้งกับอาจารย์จิตรกรนี่คือเป็นลูกศิษย์คนโปรดจริง
ใช่
ครับอืม
ๆเอกศิษย์เอกคนล่าสุดค่ะพี่
เออเห็นไหมล่ะคนล่าสุดเลย
ครับ ผม
ไม่มีนอกเหนือไปจากนั้นค่ะ
แล้วก็
ไม่นอกเหนือจากนั้น
จ้ะ
โสดยังไม่มีแฟน
อ๋อโหโสดด้วยประกาศออกกล้องกล้องกันด้วย
นั่นไง เห็นไหมล่ะ
อ่า
เธอเห็นรูปเขาบนจอ
ครับ
รูปเขาบนจออย่างสวยเธอเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังหาไม่ได้พี่จิ๋ม
เอ้ย
จ้ะ ไม่ต้องหาแล้วน้ำผึ้งไม่ต้องหาแล้วในช่องนี้มีเยอะในช่องนี้มีเยอะเลย
ครับ ฮะ
เอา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 แฟนเพลงดีกว่า
อ่า
จ้ะ โอเคเอาอย่างนี้นะขอตอนนี้ขอขอให้ฝากผลงานด้วยผลงานมีอะไรบ้างที่ขึ้นที่จอเนี้ยชุดเนี้ยคือชุดล่าสุดหรือเปล่า
ครับ
ชุดล่าสุดตอนนี้บันทึกไว้ประมาณตอนนี้นะคะประมาณยี่สิบกว่าเพลง
ยี่สิบกว่าเพลง
ตอนนี้นะคะ
จะออกถึงกี่ปีคะ
ประมาณ ก็กำลังอยู่ในขั้นการบันทึกแผ่นเสียงอยู่อะค่ะพี่จิ๋ม
เอ่อกี่กี่ปีเสร็จคะยี่สิบกว่าเพลง
ชุดชุดอมตะมา cover ใหม่
ปีเสร็จ
อมตะมา cover ใหม่คือเพลงของ
อ๋
อ่า
อาจารย์
อ
ค่ะใช่ค่ะดนตรีใหม่ร้องใหม่หมดเลยแล้ว
หมดเลยใช่ไหม
ครับ
ก็เพลงนี้ค่ะไม่ถือโทษ อ่าแม่ให้มาขอที่ร้องแก้น้องนางไม่ยอมห่างแม่
อ๋อนี่เพลงยุคพี่จิ๋มหมดเลยนี่ฮะ
จะไปไหนก็แล้วแต่
มึง
ครับ
อ่าแล้วก็ รูปหล่ออย่างเราจะมัวไปง้อเขาอยู่ทำไมอย่างเงี้ยค่ะของร้องใหม่
ยังไม่เกิดเลยนะ
เฮ้ย
เขา cover ใหม่อะค่ะ
หลานหลานยังไม่เกิด
แล้วก็ไม่ถือโทษ แล้วก็ขอเป็นเพื่อนจริงหรือ
จ้ะ จ้ะ
บอกแล้วใช่ไหมที่ร้องแก้กับพี่เป้าสายันสัญญาค่ะ
เออ
อ๋อจะเอาจะจะตามไปร้องด้วยกันเหรอฮะ
เฮ้ย
อ่าแล้วก็ไม่มีเวลาเธอเท่าฉันไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไงไม่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อจ้ะ
ไม่ใช่เสียงสูงด้วย
เอามาร้องใหม่
อ๋อจ้ะ
ประมาณประมาณสองชุดอะค่ะพี่จิ๋ม
อ๋อสองชุดนี้ยี่สิบกว่าเพลง
ครับ
ยี่สิบกว่าเพลงค่ะ
อ๋ออันนี้อาจารย์ให้หมดเลยทุกเพลง
ทุกเพลงเลย
อ๋อ
ของอาจารย์จิตรกรบัวเนียมคนเดียวเลย
ค่ะ ค่ะของอาจารย์จิตรกรบนเนียหมดเลยเป็นอมตะหวานซึ้งน้ำผึ้งพรพยาวมา
วันหลังเจอ
cover ใหม่ค่ะ
โอ้โห
วันหลังเจอวันหลังเจออาจารย์จะไม่ไหว้ละ
แล้วก็วันขา
เฮ้ย
วันหลังเจออาจารย์จะไม่ไหว้ละอาจารย์ลำเอียง
ทำไมครับ โอ้ยไม่ลำเอียงเขาบอกว่า
วันที่สิบสิบสิบเจ็ดเนี่ยค่ะก็ห้องบันทึกเสียงอัดอีกแปดเพลงบันทึกอีกแปดเพลงค่ะ
อ๋อ โอเค
ครับ
ยังไงก็
ที่ห้องอัดจตุรงค์สองคิวเลย
จ้ะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันนะคะว่าน้ำผึ้งพรพยาวนะคะเป็นนักร้องที่คุณภาพเยอะมากๆแล้วก็เป็นนักร้องที่เป็นนักร้องลูกทุ่งที่เป็นลูกทุ่งจริงๆนะคะแล้วก็เวลาอยู่บนเวทีเขาบอกว่าเธอแน่น
ครับผม เออ ครับใช่ แน่น
ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมเธอเป๊ะมาก
อ่าฮะ
จ้างห้าร้อยค่าผมสี่พัน
เอาโหยจัดเต็ม
จริงๆ
ครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเด็กดีของ
จริงๆ
ฝากฝากฝากไว้ด้วยค่ะพี่จิ๋มค่ะ
อาจารย์ด้วยแล้วก็เสียงเพราะด้วย
จ้ะ
ครับผม
ถ้าอยากไปพบแฟนเพลงอยากจะไปเยี่ยมชมก็ที่ห้องอัดจตุรงค์ค่ะวันวันที่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะ
เน่
อ่ะได้เลยนะคะ
สองสองคิวตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
ค่ะได้เลยนะคะท่านผู้ชมคะฝากน้ำผึ้งความพยาวไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ได้เลยครับผม
เนาะขอบคุณน้ำผึ้งมากนะเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะคะ
บอกบอกบอกก่อนนะพี่จิ๋มหนูยังโสดนะ
โอ้โห
ค่ะ
หนูยังไม่มีแฟนนะคะ
สดออก
ค่ะ
สดออกกล้องอีกแล้ว
บอกแฟนเพลงทางบ้านด้วยว่าน้ำผึ้งพลอยยังโสดยังไม่มีแฟนยังไม่มีสามีอะค่ะ
โอ้โหครับผม
ครับ
เฮ้ย
ขอผลงานเพลงชุดใหม่ด้วยนะคะ
แมนมาเลยโอเค
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับน้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ผม ผมผมอยากจีบน้ำผึ้งพรพะเยามากเลยครับ
โอ้โหพี่ดูแลตัวเองดีกว่าพี่จิ๋มครับผม
โอเคจ้าขอบคุณมากนะน้ำผึ้งสวัสดีค่
ครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ะ
ผม
มากค่ะขอบคุณอาจารย์ขอบคุณพี่จิ๋มซาร่าด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เขาบอกว่านักร้องลูกทุ่งเนี่ยพูดเก่งๆนะ
เออใช่
อันนี้ไม่เก่งนะคะ
เออแต่เป็นบางคนนะ
อันนี้เก่งมาก
อันนี้เก่งมากอ๋ออันนี้ไม่เก่ง
ค่ะนี่เก่งมากที่บ้านเขาเลี้ยงนกแก้ว
เมื่อ นกแก้วเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ทำเสียงผู้ชาย
ตายนกแก้วตาย นกแก้วตาย
อ๋อนกแก้วตายแหม
ไม่ได้พูดเลย
พูดจนแบบนกแก้วเฉาไปเลย
เวลาเจอกันเนี่ยอยู่หลังเวทีนะ
เออ ครับ
คุยกันจนเขาลูกน้องเขามาบอกมึงเงียบหน่อยได้ไหมสองคนเนี่ยว่าอย่างเงี้ย
นี่บอกไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยหรือไงเออนะครับยังไงก็นี่ก็คือเรื่องราวนะครับแล้วก็สาระรวมไปถึงข่าวดีๆนะครับรวมไปถึงนี่ด้วยนะฮะสำหรับนะครับนักร้องลูกทุ่งของเรากับพี่น้ำผึ้ง
จ้ะใช่ นะ ค่ะ น้ำผึ้งความพะเยาด้วยแล้วกันนะคะ
นะครับได้รับรู้กันแล้วนะครับ
แล้วติดตามชมรายการเราได้ที่
นะครับที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท ธนบุรี ดอท ที วี นั่นเองนะครับรวมไปถึง
หรือแอปพลิเคชัน
ครับผมโหลดได้เลยแอปพลิเคชันนะครับผม
เออลิ้นสวย
ครับผมธนบุรี เอฟ เอ็ม นั่นเอง T H O N B U R I F M นะครับโหลดได้เลยที่
ๆค่ะ
Play Store และ App Store ครับ
นะคะติดตามรายการตัวแม่แหย่บันเทิงได้นะคะตัวแม่
ครับผม ตัวแม่
แหย่บันเทิงนะคะได้เลยนะคะทุกวันอาทิตย์แล้วกันนะ
นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วถูกต้อง
เวลา
นะครับเวลาสามโมง
สามโมงเย็นถึงสี่โมงเย็นปกติจะมีจิ๋มซาร่ากับน้องบอลลี่เอ่อสตรีแอดวานซ์ที่ก็บอกนะคะ
ครับ สตีแอดวาน
ค่ะวันนี้จะ
ผู้ชายแอปแมนสตีแอดวาน
วันนี้วันนี้ก็มีเอ่อน้องไผ่ไข่แห้งนะคะมาแทนนะคะกับพี่จิ๋มซาร่าเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอาทิตย์ต่อไปก็ดูว่าไผ่จะเจอกับบอลลี่หรือเปล่านะคะ
ผม โอ้โห นะครับ ครับ แน่นะครับ
วันนี้ขอฝากไปด้วยแล้วกันนะคะเนาะขอลาท่านผู้ชมไปด้วยแล้วกันนะคะฝากตัวแม่อย่าบันเทิงไว้ด้วยค่ะ
ได้เลยนะครับหมดเวลาแล้ว ครับผม สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีจิมด้วยนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผมตรงนี้
สวัสดีค่ะ กูก็เกลียดมึงเหมือนกันแหละ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผมผมนะ
ค่ะ
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกรีแลกซ์ ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกทุ่งกรุงทน ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ เก้าแปดเจ็ดห้า ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ที วี รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์ พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจน้ำตาล พีเจโบ พีเจเจเว่
พีเจนิก พีเจบุ๊คครับ พีเจบอสครับ
พีเจปรีไฟ พีเจอัง พีเจการ
พีเจน็อต พีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับ พีเจแบรี่ พีเจแมนครับ พีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะโฟมัน
พีเจซัน
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคนลูกทุ่ง และเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น สามคลื่น สามสไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด